พามาอยู่กับ L5018 SP ครับ โอ้ อากาศนี่ ร้อนมากครับท่านผู้ชม แถวโซนอำเภอบ้านกรวดครับ เป็นงานปั่นกบข้าวครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ กำลังเร่งนะครับ บางเจ้าก็เพิ่งไถ แล้วก็เพิ่งปั่นครับ เดี๋ยวมาดู L5018 ปั่นนากันหน่อยครับผม สำหรับคลิปนี้ คันนี้ก็จะมีของแต่ง ใส่สปริงกามานานะครับเปิดรอบอยู่ 4,500 ครับคันนี้โอ้โหจะจัดเลยครับ แล้วก็มีท่อลั่นครับคอลั่น2นิ้วออก2นิ้วครึ่งครับ ถ้าใครติดตามผมอยู่ก็น่าจะรู้นะว่า คันนี้ คอนี่ลั่นขนาดไหนครับ แดดนี่ร้อนมากครับ ประมาณ40กว่าองศาได้ครับวันนี้ ปั่นคันเดียวครับอีกคันหนึ่งกระบาดแตกนะครับสำหรับ49ครับ ทุกทีเขาก็จะปั่นคู่กันนะ ปั่นเกียร์2ครับ ฝนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ ถ้าฝนมาตกใส่ให้นะครับบอกเลยว่ามองไม่เห็นรถแน่นอน กลับมาใส่ ข้อนิ่มแล้วครับพี่น้อง <laughs> หลังจาก แต่ก่อนนี่เป็นคอลั่นนะครับ ดังเกินครับเจ้าของรถบอกว่า ไม่ไหวครับ เสียงดังจัด ก็เลยทำการใส่ท่อเงียบครับ เป็นรถนิยมครับสำหรับ L5018 เป็นรุ่นฮิตเลยฮะสำหรับรุ่นนี้ เรื่องการปั่นนาเนี่ยก็โอเคครับ งานดันก็ดันโอเคเหมือนกันครับสำหรับรุ่นนี้ เจ้านี้เจ้าเดียวครับ ปั่นนา กบข้าวให้แล้วก็เก็บเงินอีกทีหลังเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวเสร็จค่อยจ่าย โอ้อย่างนี้มีเงินหมุนน้ำมันทันวันในเสียวุฒิ เสียวุฒิบอกว่าปีหนึ่งนี่หมดน้ำมันไปเป็นแสนครับ อันนี้เขาปั่นให้นะครับแต่เก็บเงินค่าปั่นค่าไถอีกทีก็หลัง เกี่ยวข้าวเสร็จครับพี่น้อง โอ้ถือว่าสุดจัดครับเจ้านี้ใจถึงมากฮะ ดูกระโดดดิ มากับโรตารี่ตาช้างนะครับ เรื่องลุยงานนางานไถงานนานี่ก็ถือว่า ต้องยกให้เขาครับสำหรับ L5018 SP นะครับ เรื่องการคล่องตัวเรื่องไถนาเรื่องปั่นนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ถ้าจะเอาไปบุกเบิก ป่านี่ก็ หรือว่าไปลงหางสามถามว่า ถ่ายได้ไหมก็ถ่ายได้ครับแต่ จะสู้รถใหญ่ไม่ได้ครับ ประมาณนั้นครับ เรื่องสำหรับงานบุกเบิกนะ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆก็ถ้าลุยงานบุกเบิกนี่ถ้าเปรียบเทียบกับ49นี่49นี่ถือว่าโอเคกว่า50นะครับ พอน้ำหนัก49นี่ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็เป็นรถที่ใหญ่ครับบอดี้ใหญ่ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่เรื่องงานไถงานปั่นนี่ต้องยกให้เขาครับ ต้องยกให้เลย สำหรับรุ่นนี้ครับ อู้มองไม่เห็นรถละ ช่วงนี้ก็ออกง่ายครับ สำหรับคูโบต้านะ สำหรับ L50 นี่ค่อนข้างจะออกง่ายเลยครับ ก็เลยเป็นรถที่รุ่นฮิตนะครับ ตอนนี้ก็มี 3 รุ่นนะครับ ที่เขาจะฮิตใช้กันนะฮะสำหรับคูโบต้า สำหรับโซนนี้นะ จะเป็น L5018 นะครับ แล้วก็ L4018 แล้วก็ M6240 ครับ เขาจะนิยมกันครับ จะนิยมใช้มาก อู้แดดร้อนครับพี่น้อง ร้อนอีหลีมันนี่ จังคักครับ แล้วเสร็จนี้ก็จะไปงานดันทำชั่วโมงต่อครับทีมงานเสียวุฒิครับ แม่งานนี่เยอะจริง ๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายงานดันต่อนะครับ ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ